คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้เป็นการพิจารณาภาคสามนิติธรรมศาลและองค์กรการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ การพิจารณาของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเริ่มจากหมวดศาลและกระบวนการยุติธรรมซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องกรอบการพิจารณาคดีต้องกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้ล่าช้ามีการวางบทบัญญัติเรื่องคู่ความศาลและทนายความรวมถึงคำพิพากษาจะต้องแสดงเหตุผลประกอบ นอกจากนี้ยังมีการบัญญัติให้ศาลเปิดเผยคำพิพากษาให้ทราบเป็นการทั่วไปซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เห็นว่าหากเปิดให้ประชาชนคัดคำพิพากษาได้ทราบเป็นการทั่วไปอาจทำให้กระทบสิทธิของบุคคลอื่นโดยเฉพาะเรื่องของภายในครอบครัว ขณะเดียวกันในเรื่องของหลักนิติธรรมได้กำหนดไว้ห้าข้อประกอบด้วยหลักว่าด้วยรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลักการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หลักการแบ่งแยกอำนาจหลักการปกป้องสิทธิของบุคคลโดยเฉพาะไม่สามารถย้อนหลังเอาผิดได้ในคดีอาญาและศาลต้องเป็นอิสระคุ้มครองสิทธิประชาชนได้ซึ่งที่ประชุมมีการถกเถียงกันมากในประเด็นการเอาผิดย้อนหลังในคดีอาญาว่าควรจะเขียนให้ครอบคลุมถึงคดีประเภทอื่นด้วย